สวัสดีครับ เนื่องจากมีผู้สนใจสอบถามเข้ามามากมายเกี่ยวกับเรื่อง รถบ้านนะครับ ที่ผมตั้งชื่อว่ารถบ้าน Transformer คือรถคันนี้ นะครับ ที่มันแปลงเต็นท์หลังคาดีดขึ้นไป แล้วก็มีห้องขยายท้ายนะครับ มีคนสอบถามอะไรเข้ามาเยอะแยะเลย นะครับ ไอ้คันจะไปพิมพ์ตอบทีละคนก็ไม่ไหวนะครับ ขอรวบรวมมาตอบในวิดีโอนี้ชุดเดียวแล้วกัน อันนี้กลับจากเที่ยวปีใหม่แล้วนะครับ เต็นท์หลังคา ถูกยกลงแล้วนะครับ ใช้รอกไฟฟ้า มีแผนงานจะปรับปรุงนะครับ ลดน้ำหนักให้เต็นท์เบาลงอีก รวมไปถึงชุดแหลกข้างล่างนะครับ แหลกที่รับน้ำหนัก ก็จะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะครับ เข้าไปดูในส่วนของตัวรถ คำถามแรกที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ หลายท่านบอกว่าอยากเห็นภายในรถ เพราะว่าผมลงแต่วิดีโอนอกรถ รถภายในมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือผมทำข้างนอกเสร็จหมดแล้วข้างในยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย อ่ะ อันนี้เปิดเป็นเลนส์วายนะครับ มุมกว้าง ตัวนี้ก็คือแผงกั้นระหว่างห้องคนขับกับห้องโดยสาร รถคันนี้เป็นป้ายเขียวนะครับ ป้ายเขียวคือกระบะบรรทุก ทุกอย่างที่บรรทุกไปเนี่ยยกลงได้หมด บางท่านกังวลสอบถามว่าต่อทะเบียนได้ไหมยุ่งยากหรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหม คือประมาณจะถามว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าทุกอย่างก็คือของที่บรรทุกไปแล้วก็ถอดลงได้ ไม่ใช่ทำติดตายถาวร แล้วก็วัสดุที่ผมเลือกใช้ทั้งหมด นะครับ มีแค่สองอย่างก็คือเหล็ก กับอลูมิเนียม อลูมิเนียมนั้นจะเบากว่าเหล็กประมาณสามเท่านะครับ แต่ว่าราคาก็สูงกว่ากันเยอะพอสมควร เอาเรื่องแรกเรื่องเตียง ถ้าไม่ ทำการขยายรถแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าไม่แปลงเป็นรถขยายท้ายเนี่ย มันจะวางเตียงห้าฟุตได้พอดี เตียงห้าฟุตคือเตียงที่ขนาดความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนนะครับ คงไม่มีใครสูงเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วมั้งนะครับ ความกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เตียงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ที่เห็นวางเตียงห้าฟุตกันทั่วๆไปก็คือวางแบบนี้ แต่พอทำเป็นห้องขยายท้ายก็คือ ผมดึงเตียงออกไปอีกเนี่ย เตียงมันยาวสองเมตรนะครับ พอดึงเตียงออกไปแล้วเนี่ย หนึ่งเมตรจะมาอยู่ตรงนี้ อีกหนึ่งเมตรจะอยู่ข้างใน พอดึงออกมาแล้วเนี่ย เรื่องของที่นอนต้องแปรผันตามตัวนี้นะครับ ตามความกว้างของท้ายรถ ซึ่ง มันแคบกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซน แปลว่าไม่สามารถใช้ที่นอนห้าฟุตได้นะครับ ก็ต้องขยับมาเป็นที่นอนสี่ฟุต หลายท่านก็อาจจะเอ๊ะ มันมีเหรอที่นอนสี่ฟุต มีครับ ไปร้านที่นอนแล้วไปสอบถามดูนะครับ ที่นอนสี่ฟุตมันกว้างเมตรยี่สิบ ยาวเมตรเก้าสิบ ที่วางอยู่นี่นะครับ ที่นอนสี่ฟุต จะเห็นว่าที่นอนสี่ฟุต มันจะเหลือซ้ายกับขวา เห็นไหมครับ ซึ่งขนาดมันเท่ากับ ขนาดห้องที่ผมทำเลย ผมก็ทำห้องตามความกว้างของรถ เพื่อที่จะดึงออกมา ถ้าใครติดตามมาตลอดจะรู้ว่า อ่า ห้องขยายท้ายตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นสอง เวอร์ชั่นแรกจะประกอบเป็นกล่องที่นอกรถ สองคนผัวเมียช่วยกันประกอบขันน็อต แล้วก็ยกเข้าไปสวม แต่เวอร์ชั่นสองเนี่ย ทั้งสามฝา ฝาหลังฝาข้างเนี่ย มันจะประกอบมากับเตียงดึงออกมานะครับ แล้วก็พับ ซึ่งผมตอนนี้อยู่คนเดียวผมจะไม่พับให้ดูนะครับ ส่วนรางตัวนี้ ตัวที่ใช้ดึงเนี่ย มันเป็นรางสไลด์ เขาเรียกว่ารางสไลด์อุตสาหกรรม คุณสมบัติสำคัญของคำว่ารางสไลด์อุตสาหกรรมก็คือมันจะรับน้ำหนักได้เยอะ ค่าของมันตามที่เขียนไว้ก็คือรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม แต่ว่ายังไงก็ต้องมีขาตั้งนะครับ นี่ก็คือชุดขาตั้ง แล้วก็จะมีขาตัวนู้นมาขัน เพื่อให้ปรับความสูงนะครับ เผื่อไปจอดที่สูงที่ต่ำไม่เท่ากัน เอาเรื่องเตียงข้ามไปเนาะ ทีนี้เรื่องครัว รถคันนี้ไม่มีครัวนะครับ หลายท่านเห็นรถ campervan รถบ้าน ข้างในมีครัวเตาแก๊สอ่างซิงค์อะไรคันนี้ไม่มีนะครับ เหตุที่ไม่มีก็คือตามความต้องการของ แม่บ้านนะครับ เธอไม่ต้องการให้ทำครัวในนี้ เนื่องจากปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ คือกลัวกลิ่นหรือคราบน้ำมันลอยไปติดที่นอน เราก็เลยใช้เตาแก๊สธรรมดาแก๊สกระป๋องนี่แหละครับ มาทำครัวอยู่ใต้ออนิ่งกัน นะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือ มันจะมีกล่องสี่ใบครับ เห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นช่องซ้ายขวา เฉลี่ยประมาณหนึ่งเมตรครับ ก็คือสองใบอยู่ตรงนี้ อีกสองใบอยู่ข้างใน เอาไว้เก็บของนั่นเอง ตอนนี้เวลาเราเดินทางมันจะมีกล่องพลาสติกใส่เสื้อผ้า กล่องลังน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับ วางตรงนี้เต็มเลย ตอนดึงเตียงเข้ามาเนี่ยมันจะเหลือแคบมากนะครับ แต่พอเราทำกล่องเก็บของซ้ายขวาอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยดึงออกมาเนี่ย ดึงแบบดึงออกมาได้เลยนะครับ มันก็จะเก็บของได้อีก รวมไปถึงผมตั้งใจจะทำชั้นตรงนี้ด้วย ตรงบ่าตัวนี้ครับ ไปถึงบ่าตรงนู้นนะ ให้เป็นโต๊ะ ให้เป็นโต๊ะวางพาด เพื่อเวลาเก็บของ แล้วก็บ่าอีกตัวหนึ่งบ่าข้างบน เพราะผมยังมีแผนงานเรื่องโซลาร์เซลล์อยู่อีกนะครับ แล้วก็พอไปถึงปลายทางก็เอาของออกแล้วก็ยกตัวนี้ลงไปเป็นโต๊ะได้อีกนะครับ ต่อมา ตรงนี้ตรงผนังหน้ารถเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแบตลิเธียมนะครับ ผมใช้ยี่ห้อ ซี เอส ที สิบสองจุดแปด โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ นะครับ มีที่ชาร์จมาจากบ้าน แล้วก็มีระบบชาร์จในรถ รกหน่อยนะครับ ไม่ได้จัดฉากไม่ได้เตรียมอะไร ระบบชาร์จในรถคืออะไร เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวจะต้องมีวิดีโออีกตอนหนึ่งต่างหาก อธิบายเรื่องนี้ ไดชาร์จรถผม หนึ่งร้อย ห้าสิบ แอมป์นะครับ ก็คือเวลาที่รถ มันวิ่งเนี่ยนะครับ เราจะใช้ อ่า นี่คือแบตเตอรี่นะครับ สองเส้นนี้คือจากแบตเตอรี่ ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ มาเข้าสิ่งที่เรียกว่า isolator isolator ก็คือตัวแบ่งแยก isolator เนี้ยทำหน้าที่ตัดต่อไฟนะครับ ตัดต่อไฟ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟจากไดชาร์จมา isolator จะต่อไฟมาหาตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเขาเรียก step up นะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่ลิเธียมมันมีแรงดันอยู่ที่ สิบสองจุดแปด โวลต์ แล้วไฟที่มันต้องการชาร์จก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ถึง สิบสี่จุดหก ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ สิบสี่จุดห้า ยี่สิบห้า แอมป์เนี่ยนะครับ ก็คือพอเราสตาร์ทเครื่อง ไฟก็จะ ผ่านตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสั่งต่อ ตัวนี้ก็จะ step up ปรับแรงดันขึ้นไปเพื่อไปชาร์จแบต ขออภัยนะครับ ไม่ได้เอาแบตมาวางให้ดู เพราะฉะนั้นแบตมันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆ เวลารถวิ่ง เมื่อแบตเต็ม เนื่องจากแบตมันมี บี เอ็ม เอส ก็คือ Battery Management System เนี่ย เขาจะดูแลตัวเอง ก็คือ เต็มก็ตัด กระแสสูงเกินกว่าที่เขากำหนดไว้เขาก็จะตัด นะครับ เพื่อ protect ป้องกันตัวเองนะครับ ก็คือระบบนี้ เดี๋ยวการทำงานของชุดนี้จะมีวิดีโออีกตอนนึงให้ดูก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่รถจะไม่ถูกไปใช้งาน เวลาที่จอดรถก็ใช้ไฟจากลูกนู้น จะต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรที่เป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี แสงสว่างอะไรได้หมด แต่ถ้าจะใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงเป็นไฟบ้านอีกทีนึง แล้วก็ตรงนี้ สี่เหลี่ยมนี้ ผมวางแผนไว้นานแล้ว ซื้อของมาแล้วด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ สองพัน กว่าบาท สั่งมาจากต่างประเทศ แท้งน้ำ เมียก็บ่นอยู่ครับ เอามาอะไรอันเบอร์เลอร์เลย มันเป็นแท้งน้ำ แปดสิบ ลิตรครับ จะเอามาวางตรงกลาง สำหรับทริปเส้นทางที่เรารู้แน่ๆว่าเราจะไป ไกลหรือไปนานเนี่ย ก็จะเติมน้ำไปแวะเติมตาม วัดตามอะไรก็ได้ครับ น้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำที่ใช้นะครับ ใช้อาบใช้ ซักล้างใช้ทำครัวอะไรพวกนี้ครับ ก็ใช้ล้างผักอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ผนังตัวนี้ ก็จะทำเป็นช่องเก็บของให้มันใช้พื้นที่ให้คุ้ม นะครับ ทีนี้ ชุดน้ำข้างรถมาดูกัน อีกตัวหนึ่งที่เห็นสอบถามกันมาเยอะ ที่อาบน้ำเวอร์ชันหนึ่งจำได้ไหมครับ นี่คือจุดจ่ายน้ำ อันนี้คือท่อ พี วี ซี นะ อันนี้คือที่เติมน้ำ ข้างบนก็คือเติมลม นะครับ ตอนนี้ถอดลงแล้ว นะครับ เก็บน้ำได้ประมาณ สิบ ลิตร ใช้ท่อ สาม นิ้ว จะยกเลิกนะครับ ไม่ใช้งาน พูดได้ง่ายว่าสร้างมาทริปเดียวก็ไม่ใช้เลย จะเปลี่ยนไปใช้ระบบ ปั๊มไฟฟ้านะครับ เป็นปั๊ม แบตเตอรี่ในตัวนะครับ เห็นสเปคคุยว่าใช้ได้ร้อยนาที นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ข้างหลังก็คือน้ำเข้า เราสามารถหิ้วแกลลอนน้ำมาตั้งข้างรถ แล้วเอาตัวนี้ไปจุ่มน้ำ เปิดสวิตช์แล้วน้ำก็จะ ออกทางนี้นะครับ เมื่อมีการเปิดน้ำปั๊มมันก็จะดูดให้ เมื่อปิดน้ำมันก็จะตัดเองนะครับ สะดวกไม่ต้องคอยเติมน้ำไม่ต้องคอยอัดอากาศเหมือนเวอร์ชันแรก นะครับ นี่แนวทางการพัฒนาต่อไป นี่ก็เรื่องเต็นท์หลังคา เต็นท์หลังคากับแหลก จากการใช้งานพยายามให้เบาที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังคิดว่าหนักอยู่ ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแหลกตัวนี้แหละ จะใช้อลูมิเนียม ซึ่งเนื่องจากข้อจำกัดของพื้นที่นะครับ บ้านผมหาอลูมิเนียมโปรไฟล์ยาก นะครับ อลูมิเนียมโปรไฟล์อย่างเดียวที่นึกออกก็คือเนี่ยครับ รางโซลาร์เซลล์ครับ เป็นโปรไฟล์เป็นรูปทรงเหมือนกัน แข็งแรงดีอยู่ ไม่งั้นก็ต้องใช้อลูมิเนียมกล่อง เบอร์ที่หาได้ตอนนี้ก็คือเบอร์ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร แล้วก็ส่วนที่เป็นเป็นฝาทึบ จะเป็นโพลีหรืออะคริลิกขาวที่เห็นในภาพนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแผ่นทั้งหมด ซึ่งอลูมิเนียมแผ่นอาจจะบางแต่ว่ามันเบามากครับ นี่คือแผนงานเกี่ยวกับ รถคันนี้นะครับ ที่จะทำต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันครับ อ้อ ลืมกล่าวตั้งแต่ต้นคลิป ผมไม่ได้ทำขายนะครับ ผมไม่ใช่ช่าง รับงานรับจ้างด้วย ที่ทำทั้งหมดก็คือพาลูกเมียไปเที่ยวเฉยๆครับ ส่วนท่านที่สนใจอยาก อยากจะทำตามที่ผมทำเนี่ย ดูแบบนะครับ เอาไปให้ช่างอลูมิเนียมหรือช่างที่มี ทำงานเหล็ก น่าจะทำได้ครับ ส่วนมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนมีข้อสงสัยก็สอบถามกันมาได้ครับ ยินดี เผยแพร่นะครับยินดีให้คำแนะนำให้ความรู้ จะได้มีความสุขกับการออกแคมปิ้งไปด้วยกัน รถผมมันเป็นประตูคู่นะครับประตูสไลด์สองฝั่ง ข้อดีของมันก็คือเปิดประตูขวาอากาศผ่านดี ข้อเสียของมันก็คือด้วยความที่มันมีประตูสองฝั่งนี่แหละจะทำอะไรกับฝั่งนู้นก็เสียดายนะครับ ถ้าเป็นรถคันอื่นก็คงจะทำเป็นตู้เป็นกล่องไปแล้ว มีดีมีเสีย ตามการใช้งาน ขอบคุณที่ติดตามนะครับมีอะไรก็สอบถามกันมาได้ขอบคุณครับ